เว็บไซต์ AutoThailand ขอท่านร่วมเดินทางไปกับรถยนต์เชฟโรเลตร่วมทำกิจกรรมเพื่อสังคม ด้วยการมอบ One World Futbols ให้แก่เยาวชนที่ขาดแคลนโอกาส และร่วมทำกิจกรรมปรับปรุง และฟื้นฟูโรงเรียนในชุมชนท้องถิ่น ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสุนทรเวชอำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรีสำหรับการเดินทางครั้งนี้ เดินทางกันแบบขบวนคาราวาน โดยมีรถกระบะเชฟโรเลตโคโลราโดใหม่ และรถ SUV Trailblazer ที่ได้รับการตกแต่งพิเศษสำหรับเชฟโรเลตโคโลราโดรุ่นนี้ นอกจากจะมีเครื่องยนต์และระบบเกียร์ที่ทรงพลังแล้ว ยังได้รับการตกแต่งพิเศษที่มีทั้ง sport bar ฝาปิดกระบะท้าย พื้นปูกระบะ บันไดข้าง กระจังหน้าสีดำเงา สติกเกอร์บนฝากระโปรงหน้าและฝากระบะท้าย พร้อมตราสัญลักษณ์เชฟโรเลตสีดำสำหรับด้านหน้าและด้านท้าย เรียกว่าตกแต่งมาสำเร็จจากโรงงาน ให้มีความดุดันแข็งแกร่งสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งสำหรับโคโลราโดนี้ สามารถตกแต่งได้กันถึง 4 แพ็กเกจ ให้สามารถเลือกใช้ได้ตามต้องการ ส่วนเชฟโรเลตเทรลเบเซอร์นั้น ก็มากับชุดแต่งพิเศษ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเวอร์ชั่นในอเมริกา ภายนอกนั้นเพิ่มความดุดันด้วยกันชนหน้า กันชนหลัง ปลายท่อแบบโครเมียม พร้อมคิ้วซุ้มล้อ สปอยเลอร์ท้ายหลังคาดีไซน์ใหม่ พร้อมกระจังหน้าสีดำเงา ภายในมาพร้อมจอ DVD และออปชั่นอำนวยความสะดวกแบบครบครันสำหรับรถคันที่ทีมงาน AutoThailand ได้ใช้ในการเดินทาง จะเป็นเชฟโรเลตโคโลราโดที่มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ ที่สามารถให้การขับขี่ที่สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเส้นทางทั่วไป หรือแม้ในช่วงเร่งแซง ก็สามารถตอบสนองการขับขี่ได้น่าพอใจสำหรับการเดินทางไปทำกิจกรรมครั้งนี้ เส้นทางที่เข้าไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สุนทรเวชจะเป็นเส้นทางในแบบออฟโรด โดยบางช่วงนั้นจะต้องวิ่งผ่านลำธารซึ่งทั้งเชฟโรเลตโคโลราโดและเชฟโรเลตเทรลเบเซอร์ก็สามารถผ่านไปได้อย่างสบาย และเมื่อเดินทางถึงโรงเรียน ก็มีพิธีมอบ One World Futbol ลูกฟุตบอลที่ไม่มีวันแตกที่ทำขึ้นเฉพาะของเชฟโรเลตมอบให้กับเด็กๆทุกคน พร้อมกันนี้ยังมีการมอบเงินช่วยเหลือโรงเรียน หลังจากนั้นจึงได้แบ่งกลุ่มกันทำกิจกรรม เริ่มจากการปรับภูมิทัศน์สนามกีฬา ทาสี และติดตั้งโกลฟุตบอล รวมถึงการทำความสะอาดห้องสมุด จัดเรียงหนังสือประเภทต่างๆ พร้อมปรับภูมิทัศน์ห้องสมุด ให้ดูน่าใช้งาน และเป็นระเบียบมากขึ้น ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะช่วยกันจัดเตรียมอาหารกับครูและเด็กนักเรียนในโรงเรียน เพื่อเป็นอาหารมื้อเที่ยงของวันนี้สำหรับโครงการนี้เชฟโรเลตประเทศไทยได้ริเริ่มมาตั้งแต่ปี 2556 โดยมอบ One World Futbol ไปแล้วมากกว่า 25,000 ลูก ให้แก่เด็กนักเรียนที่ขาดแคลน โอกาสทั่วประเทศ และนำพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ด้านบวกมาสู่ชุมชน สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ autothailand.com ครับ
Take me. Take me. Take me.